ขอยึดเวทีหน่อยแล้ว มองดูฉันเป็นคนซับซ้อนแตกต่างผู้หญิงคนอื่นคนไหนจิตใจของฉันทำตัวอย่างไรทำไมไม่มีน้ำตาแต่คิดว่าฉันนี่มันเข้มแข็งกว่าผู้หญิงคนธรรมดาแต่ตัวของฉันไม่เคยคิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้ว พอไม่ยอมที่สิ้นใจบางครั้งยอมฉันอ่อนไหวจนต้องร้องไห้ แต่เรื่องเธอทิ้งกันเลิกกันฉันยอมรับว่าใจหายแต่มันไม่ไรแค่นั้นเองไม่ได้จะเป็นจะตายจะผิดมากไหมจ้า รู้สึกกันหน่อย จะผิดมากไหมที่ ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรในใจของฉันไม่ยอมพ่ายแพ้แต่เป็น เธอนั่นแหละ เยี่ยมมาก แต่จริงๆแล้วฉันไม่ได้ซับซ้อน เฮ้เฮ้เฮ้ และตัวของฉันไม่ได้เข้มแข็งกว่าผู้ผู้หญิงคนอื่นรู้ไหมแต่ที่ตัวฉันไม่เป็นอะไรเป็นเพราะเธอมากกว่าแต่ว่าเจอเพื่อนเราเคยเศร้าเหงาเวลาไม่มีใครตอนนั้นฉันก็หวั่นไหวจนต้องร้องไห้ แต่เรื่องเธอทิ้งกันเลิกกันฉันยอมรับว่าใจหายแต่บอกไม่ไปแค่นั้นเองก็มีชีวิตสบายจะผิดมากไหมจ้า จะผิดมากไหมที่ฉันไม่แคร์ดังๆตรงๆที่ไม่ได้ แต่เป็นเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละที่ไร้ค่า เธอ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  ยกมือสูงๆหน่อยมาพร้อมกันไป เธอผิดมากไหมเธอ จะผิดมากไหมที่ฉันไม่แคร์ ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรในใจของฉันไม่ยอมพ่ายแพ้แต่เป็น เธอนั่นแหละเธอนั่นแหละที่ไร้ค่า โอ้ เธอเธอเธอ Hey, yeah. Oh, oh, เธอและเธอและเธอ Yeah เรียกว่ารื้อฟื้นรื้อฟื้นกันนิดนึงทำไมวันนี้เราถึงเอาผิดมากไหมกลับมาร้องเพราะว่าวันนี้เขาจับเป็นมัดจังถูกไหม ไม่เห็นแปลกเลย พี่ซันนี่จะไม่เอาเพลงแฟนมาร้อง เพลงเพลงนี้สนุกแล้ว อย่ามองแต่ขาหนูสิคะ เหลือกินเลย เอ้ยเฮ้ย กำเดาหรืออะไรนะ เอาเพลงช้ามาฝากเหมือนกันค่ะเป็นเอ่อถ้าเกิดว่าใครอยู่ในสมัยช่วง สงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เก่าไปไหมเก่าไปไหม เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงของ อิทธิพลังกูล อย่ามาโหยอย่ามาโหย พอเพลงขึ้นละร้องนำเลยอย่ามาโหย ชอบชอบชอบมากแต่งตัวทำไมขนาดนั้นเนี่ย นี่นี่กลับบ้านไม่ได้แล้วนะคะช่วงนี้เพราะว่าเอ่อที่บ้านเนี่ยคุณพอประพฤติคิดว่าลูกเป็นบ้าไม่ได้เลย ออกไปพกอะไรออกไปเยอะแยะก็ไม่รู้ แต่ดีใจเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคงมีเรามีแบบว่าประกวดประขันกัน นะ เนี่ยอย่ามัวแต่ถ่ายรูปกันเองเราเล่นมินิคอนอยู่ คุยกันบ้างเนี่ยนักร้องอยู่นี่ เอาเหรอ เดี๋ยวไอ้ที่จ่ายตังจ่ายกันมามันเอง แล้วทำไมไม่ไปบ้านใครสักคนหนึ่งอะ จะมาทำให้ฟังกี้ทำไมเนี่ย อ่ะหนูเอาเพลงช้ามาฝากนะคะเพลงนี้คงร้องกันได้นะเพลงนี้ชื่อว่ารอยร้าวค่ะ